สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นที Channel กับเกม Baldur's Gate 3 ใน quest นี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำอาวุธและชุดเกราะสุดเจ๋งในช่วงต้นเกม ใน quest Adamantine Forge นะครับ quest นี้เราจะได้เมื่อไปวิหารชารันเทมเพิลในโลกใต้ดิน Underdark เมื่อเรามาถึงที่วิหารให้เดินขึ้นบันไดแล้วก็วกกลับ เดินไปจนสุดทางจะเจอคนชื่อ Headmaster Skajao กำลังเฆี่ยนวัวอยู่ ใจร้ายมากๆเลย จุดนี้แนะนำให้ save เกมก่อนนะ เพราะเดี๋ยวตอนคุยกับเขาเราจะต้องเสี่ยงทอยลูกเต๋า
You, grab a cane and whip these Drugnin beasts into shape. That rubble needs clearing, and my patience is hanging on by an arse whisker.
แล้วก็เลือกคุยตามนี้ครับ
And it sounds like your arse wants for a lashing. You got no need to know, and I got no need to tell. Fine. Look at this. Adamantine. Stuff's no joke. Stronger than steel, rarer than mithril. It ain't mined.
เขาจะเล่าเรื่องแร่ Adamantine ที่ใช้สร้างอาวุธชั้นเลิศได้
Go on then. Light a fire under the buggers.
เมื่อได้ quest Adamantine Forge แล้วก็ให้กลับหลังหัน แล้วก็วิ่งยาวๆไปตามนี้ เราจะเจอห้องโถงที่เป็น quest สู้กับบอสของลัทธิ Absolute แต่ในคลิปนี้ผมจะวิ่งผ่านพวกเขาไปก่อนนะ ให้มองทางซ้ายมือเราจะเห็นท่อนไม้พาดไปพื้นทางซ้าย จากจุดนี้เราต้องใช้คนที่โดดไกลๆ หรือคนที่มี skill บินข้ามไปนะครับ ไปแค่คนเดียวก็พอ เพราะข้างหน้าเราจะได้เปิดจุดวาร์ปอันใหม่ เดี๋ยวค่อยให้เพื่อนๆวาร์ปตามมาก็ได้ และตรงนี้จะมีแม่พิมพ์ชุดเกราะ Adamantine อันนึง อย่าลืมเก็บมาด้วยนะ เมื่อเราวิ่งมาเปิดจุดวาร์ปตรงนี้ได้ก็จบขั้นแรกของ quest แล้ว ในห้องนี้ยังมีแม่พิมพ์อีก 2 อัน คือสำหรับทำกระบอง และชุดเกราะ medium ที่ป้องกันการโจมตี critical ได้ จากนั้นก็ให้พรรคพวกที่เหลือเปิดแผนที่และก็วาร์ปตามเรามาเลย เพราะเดี๋ยวต่อจากนี้จะมีศัตรูแล้วครับ เมื่อจัดการฝูงศัตรูที่ซุ่มโจมตีแล้ว เราก็เก็บแม่พิมพ์ชุดเกราะมีเดียมมา จากนี้เราจะไปเก็บแร่มิทริลที่ใช้ในการผลิต adamantine แต่แนะนำว่าให้แยกสมาชิกเดินทางไปคนเดียว เพราะเดี๋ยวเราจะต้องข้ามบ่อลาวา คือถ้าไปเป็นปาร์ตี้แล้วเนี่ย เพื่อนชอบเดินเหยียบลาวาตายครับ เมื่อมาสุดทางเราจะเห็นก้อนแร่ ให้กระโดดข้ามไป แล้วก็โจมตีแร่ให้แตก อ้าว ฟันไม่เข้า ลองเอาธนูยิงดูสิ รอบนี้ยิงแตกได้ ตลกดีแฮะ ตอนนี้เราก็ได้แร่ก้อนแรกมาแล้ว เดี๋ยวไปหาก้อนที่2กันนะ เมื่อเรากลับมารวมทีมกันแล้ว ก็ออกเดินทางกันต่อ วิ่งมาตามทางนี้ แล้วก็เดินลงบันไดอันนี้ไป มีป้ายเขียนบอกเอาไว้ด้วย
Centuries of blazing heat have smoothed away the plaque's inscription.
จากนั้นเราก็เดินลงบันไดและก็ต้องกระโดดเป็นช่วงๆข้างหน้าเราก็คือเตาหลอม adamantine quest ของเราตอนนี้มาถึงช่วงกลางแล้ว ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ในแผนที่นะ จากนั้นให้เรากระโดดย้อนกลับขึ้นไปที่บันได แล้วก็เดินมาตามทางนี้ครับ จะมีก้อนแร่ก้อนที่2
Let's get this over with. More for me?
จากนี้เราจะไปเก็บแม่พิมพ์อีก3อัน เริ่มต้นจากจุดวาร์ปตรงนี้นะ มาถึงก็เดินมาตามทางนี้ แล้วก็กดกระโดดข้ามไป กระโดดไปอีก แหม่ เลเซลนี่กระโดดอย่างกับนักกีฬาโอลิมปิก สู้ก็เก่ง โดดก็ดี พูดข่มขู่ก็ได้ นี่นางเอกชัดๆ ขึ้นมาตามทางนี้แล้วก็ขึ้นบันไดนี้ เราจะเจอศพที่นอนอยู่ กดสำรวจ เราก็จะเจอโมของดาบซิมิต้า จากนั้นก็ให้กลับหลังหัน แล้วก็วิ่งลงบันไดอันนี้ เดี๋ยวเราจะไปเอาแม่พิมพ์อีก2อันสุดท้าย ข้ามสะพานตรงนี้ แล้วก็กระโดดข้ามไป วิ่งมาแล้วก็กระโดดข้ามไปอีก นี่มันทำลายสถิติโลกชัดๆ กระโดดได้ไกลขนาดนี้ นี่ครับเป็นแม่พิมพ์ของดาบยาว ได้มาแล้ว จากนั้นเราจะไปเอาแม่พิมพ์ของโล่ ให้กลับหลังหัน แล้วก็วิ่งมาตามทางนี้ แล้วกระโดดข้าม เลี้ยวซ้าย มาถึงแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าห้อง ขึ้นบันไดตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ สังเกตดีๆ จะมีโครงกระดูกอยู่ ตรงนี้ กดสำรวจก็จะเจอแม่พิมพ์ของโล่ จากนี้จะเป็นขั้นตอนสำคัญของ quest นั่นก็คือการสั่งผลิต โดยที่เรากดที่แท่นสี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็กดช่องว่าง จากนั้นก็ลากแม่พิมพ์ใส่ลงไป แต่อันนี้บอกเลยนะว่าทั้งเกมเราผลิตอุปกรณ์ Adamantite ได้แค่ 2 อันเท่านั้น แต่ว่าแม่พิมพ์มี 6 อัน แล้วก็มากดที่ตัวแท่นวงกลมตรงนี้ มันจะมีกรอบหน้าต่างขึ้นมาก็ให้กดที่ช่องว่าง แล้วก็ลากแร่ Mithril Ore ใส่เข้าไป เราจะใช้แม่พิมพ์อันไหนต้องศึกษาให้ดีๆนะ ทั้งเกมทำได้แค่ 2 ชิ้นเท่านั้น แล้วก็กดที่แท่นวงกลมอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ขั้นตอนใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนแม่พิมพ์ให้มากดที่คันโยกตรงนี้ มันจะดีดอันเก่าออกมา อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ผมจะใช้แม่พิมพ์ของดาบยาวใส่เข้าไป แล้วก็กด insert ตอนนี้แม่พิมพ์ก็พร้อมแล้ว แร่ก็พร้อมแล้ว จากนั้นเราจะมากดคันโยกตรงนี้ แต่ว่าให้เซฟไว้ก่อนนะ เพราะว่าขั้นตอนต่อจากนี้ไม่สามารถยกเลิกได้แล้ว หลังจากที่เราเอาโมแล้วก็แร่ใส่เข้าไปในเตาแล้ว ก็เซตตำแหน่งคนไว้แบบนี้นะ คนหนึ่งคอยสับสวิตช์ แล้วก็อีก2คนคอยสู้กับศัตรูที่เดี๋ยวมันจะโผล่ออกมา ส่วนอีกคนหนึ่งให้ยืนรอไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็สับสวิตช์เลย ตอนนี้โรงงานของเรากำลังเลื่อนลงไปข้างล่าง เพื่อเข้าสู่กระบวนการผลิตอาวุธอดามันไทต์ แล้วก็ให้คนนี้มาหมุนกงล้อตรงนี้ เพื่อเปิดให้ลาวาไหลเข้ามา ตอนนี้ลาวาไหลเข้ามาเป็นแหล่งพลังงานแล้ว แต่ดูเหมือนว่า นอกจากลาวามันยังมีอย่างอื่นมาด้วย และมันก็พังลูกกรงออกมา นี่ก็คือบอสกริม ผู้เฝ้าเตาหลอมอดามันไทต์ บอสตัวนี้ถึกมากๆครับ ไม่สามารถโจมตีได้เลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีสู้กันนะ เริ่มต้นเข้า turn การต่อสู้ มาที่คนที่หมุนกงล้อเมื่อครู่ เดี๋ยวเราจะมาตรงจุดนี้นะ อันดับแรกให้กระโดดไปก่อน เลเซลนี้กระโดดได้ไกลมากเพราะว่ามีค่า strength สูง แล้วก็เดินมายืนตรงพื้นสี่เหลี่ยมตรงนี้ หันกลับไปแล้วก็ใช้อาวุธระยะไกลโจมตีบอส บอสตัวนี้เมื่อโดนโจมตี มันจะขึ้นว่ามันเล็งเรา จะเห็นคำว่า prime target ก็คือบอสจะเดินมาโจมตีคนนั้นคนเดียวเท่านั้น เราก็ยืนรอที่ตำแหน่งนี้เอาไว้ ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่เวท buff เพิ่มพลังป้องกันให้เลเซลไปก่อน แล้วก็จบ turn ของทุกคนไป เมื่อถึง turn ที่ 2 บอสก็จะเริ่มเคลื่อนที่ เดินตรงเข้ามาหาเลเซล ก็จะมาอยู่ตรงกลางเตาหลอมพอดี สังเกตว่าตอนนี้บอสขึ้นสถานะ superheat ก็คือเขาเพิ่งเดินลุยลาวามา ตอนนี้ตัวกำลังร้อน อันนี้แอสทาเรียน เดินไปรอเพื่อจะหมุนกงล้อรอบที่ 2 เดี๋ยวจะปล่อยลาวาเข้ามาอีก เห็นว่าตอนนี้บอสขึ้นสถานะความร้อนสูง เราก็สับคันโยกเลยครับ มันอยู่ตรงกลางพอดีก็จะโดนทุบเปรี้ยงเข้าให้ลดไป100 กว่า เราก็จะใช้วิธีนี้โจมตีบอส 3 ทีบอสก็จะตุยเย่ ตอนนี้ลูกน้องโผล่ออกมาแล้ว ก็ใช้ท่าโจมตีหมู่ทุบพื้น ตูม เสร็จไปหนึ่ง โดดมาตรงนี้ เฮ้ย ตูม เสร็จไปอีก2แล้วก็จบ turn ไป อันนี้ action หมดแล้ว จบ turn ไปก่อน ตอนนี้บอสลุกขึ้นมาแล้ว ผมจัดการลูกน้องก่อนครับ จะได้ไม่กวนใจเรา แอสทาเลียนก็ ปล่อยลาวาเข้ามาอีก เพื่อให้บอสติดสถานะความร้อนสูงไปเรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ขึ้น เราต้องถ่วงเวลาไปก่อน เอาอาวุธระยะไกลยิง เรียกบอสให้เข้ามาใกล้กว่านี้อีกนิดนึง อันนี้ผมมีท่า blind อยู่ ก็สามารถสาบบอสได้เพื่อลดความแม่นยำ ช่วยให้เลเซลของเรามีโอกาสโดนโจมตีน้อยลง อันนี้บอสเดินเข้ามาตบเลเซลแล้วครับ โชคดีมันยังอยู่ในระยะของค้อนเหล็ก เราต้องคอยดูเรื่อยๆว่าตอนนี้บอสขึ้นสถานะ superheat หรือยัง ถ้ายังก็ต้องถ่วงเวลาไปเรื่อยๆ เพื่อความชัวร์ก็ให้เลเซลโจมตีซ้ำ เอาให้ชัวร์ว่าเราเป็น prime target ตลอดเวลาบอสจะได้ไม่เดินไปที่อื่น ผมใช้ Ensnare Attack ทำให้มันเดินไม่ได้อีก ตอนนี้บอสติดสถานะ Threaten คือหวาดกลัว แต่ว่าก็ยังไม่ Overheat เราก็ต้องรอไปเรื่อยๆก่อน บอสโจมตีอีกครั้ง ตอนนี้เรเซลเริ่มเจ็บหนักแล้วครับ เช็คสถานะบอสก่อน ตอนนี้มันขึ้นความร้อนสูงแล้ว และก็ยังอยู่ในระยะของค้อน เราก็สับคันโยกเลยครับ ตูม นั่น บอสโดนครั้งที่2ละ เลือดมันเหลือแค่ 25 ใกล้ตายแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ ฮิวให้เลเซลก่อน แอสเทเรียนก็ปล่อยลาวาเข้ามาอีก ต้องคอยเติมลาวาเรื่อยๆ ตอนนี้เลเซลของผมน่าจะกำลังแย่ พระเอกกลับร่างเป็นคน จะได้ใช้คาถาฮิวได้ ฮิวตัวเองก่อน ตอนนี้ตัวแทงห้ามตายเด็ดขาด เพราะว่าถ้าตายบอสจะเดินไปหาคนอื่น คราวนี้งานหยาบเลยครับ ดูก่อนว่าบอสติดสถานะ superheat หรือยัง โอเคติดแล้วครับ ตอนนี้บอสฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง และก็ยังไม่เดินไปไหน ยังคงจองล้างจองผลาญกับเลเซลอยู่ ดูอีกรอบให้แน่ใจว่าบอสยังติดสถานะ superheat อยู่ เอาละได้เวลาลงมือแล้ว สับคันโยก ตูม บอสแบนเป็นปลาหมึกบดเลยครับ จบการต่อสู้ แล้วก็ค้นตัวบอส ได้หมวกมา แล้วก็หยิบดาบที่เราสั่งผลิตเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น และเพื่อนๆยังสามารถสร้างอุปกรณ์ Adamantine ได้อีก1ชิ้น ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ